ทุกคนสวัสดีค่ะมานี่กบมาเปิดถุงของยี่ห้ออะไรนะ ไม่ต้องถอยพอแล้ว
อะไร
ยี่ห้ออะไรอะ
ร้านเฮงอะไรเจ็บ
แชมเปี้ยน
ขอแชมเปี้ยน
แต่ร้านของอันนี้นะ กบไป
เฮง
มาทุกคน
กางเกงในเลยล่ะ เสื้อกางเกงในทุกสิ่งทุกอย่าง
อย่าเรียกเป็นกางเกงลิง
ลิงอยู่สายนางลิงอยู่นู้น
อันนี้ก็คือเสื้อที่กบได้มาในราคาอู้ถูกมากเลยอันนี้ชุดนอนทุกคน ชุดนอนไม่ได้นอน6 เหรียญ โอเคอยู่นะเนาะ นี่6 เหรียญทุกคนถือว่าโอเคอยู่นะ
180 บาท
แต่ จริงๆมัน8 เหรียญอะ โอเคช่างมันมาดูนี่ ก็คืออย่างทุกคนจะทราบหน้าหนาว หน้าหนาวก็จะขายเสื้อกันหนาวที่ถูกเอ้ยไม่ใช่พูดผิดหน้าหนาว ก็จะขายเสื้อหนาวแพงแต่ถ้าหน้าร้อนก็จะขายถูก background ช่างมันนะคะทุกคนนี่ตัวละ10 เหรียญกบได้เป็นชุด มาแล้วคุณอำนาจก็จะเอาเสื้อไปจริงๆมีเสื้อแขนยาวอยู่ของเขาอะแต่ว่า เขาอะ มันไม่มี zipper ใช่ไหมแชมเปี้ยนมันไม่มี zipper ไม่มีซิปข้างหน้าเวลาเดินทางเขารู้สึกว่าถ้าสวมเข้าไปมันอึดอัดเวลาเขาชอบถอดคุณอำนาจเป็นคนขี้ร้อนกบก็ได้เสื้อมาแบบนี้
ซิปเปอร์ไปไหมมีซิปเปอร์ไหม
ไม่มีหนูชอบสวม
อ๋อ อ๋อ
เสื้อ zipper หนูเยอะมากเลย
อ๋อ
นี่ทุกคนเป็นอันนี้ก็10 เหรียญเหมือนกันเป็นกางเกงเป็นชุดแบบนี้ อันนี้10 เหรียญอันนี้10 เหรียญเป็น20 เหรียญ
ไงอ๋อ
นี่ไง กางเกงขาสั้น
หนาวหนาวไหมหนาวไหม
แล้วเสื้อ หนาอยู่ หนาอยู่
ยี่ห้ออะไร
ไม่ข้างในมันเป็นขน
อ่าฮะยี่ห้ออะไร
แชมเปี้ยน
ดูซิมีป้ายไหมข้างหน้า
แต่ป้ายนี้ไม่มีเนาะ นี่ไงแชมเปี้ยนตรงนี้ แต่กางเกงไม่มีแต่กางเกงไม่เหมือนกันเนาะดูดิ
ของจริงใช่ไหม
เราใส่นี่กางเกงเป็นสีนี้ แต่เสื้อมันเป็นสีขาว
โอเค
โอเคทีนี้ของคุณอำนาจก็เหมือนกันแต่คุณของคุณอำนาจเป็น zipper ที่รักถ่ายให้เพื่อนรู้เรื่องหน่อยนะ เอ้าทำไมของอ้าย
มีอะไร
มีปักของหนูไม่มีปัก
ก็ของจริงที่
แชมเปี้ยนของคุณอำนาจมี zipper
แค่
ราคาเท่ากัน ราคาเท่ากัน10 เหรียญเท่ากันจะเป็นแบบมีซิปหรือไม่มีซิปแต่ถ้าความคุ้มค่าก็คือมีซิปดีกว่า เอาอย่างน้อยเราก็รูดเข้ารูดออกได้ใส่ได้ทั้งสองแบบใช่ไหมมีซิปแต่ว่าของกบอะได้สวมได้อย่างเดียว ของคุณอำนาจเป็นแบบนี้ แล้วก็ อันนี้สมมติว่าเสื้อของคุณอำนาจก่อนนะเสื้อแขนยาวเป็น zipper เอ้าของคุณอำนาจทำไมดีกว่าของหนูล่ะ
อะไร
กางเกงก็กางเกงทุกคนดูของคุณอำนาจเป็นกางเกงขาสั้นเหมือนกัน ดูดิป้ายเขากางเกงของเขาป้ายเขาเสื้อของเขาแต่ของหนูไม่ matching กันเลย นี่ของคุณอำนาจก็เป็นกางเกงขาสั้น
เขาแตกก่อนใช่ไหมนี่
แล้วก็เป็นเสื้อแขนยาวเหมือนกับขากางเกงไม่เหมือนกันทุกคนดูมาดูนี่ใกล้ๆเห็นไหม
เขาแตกออก
หรือว่ามันเป็นสไต
เย็บเอา
ล์ของเขาแต่กางเกงของกบเป็นแบบนี้ อันนี้เราก็จะมา นี่ส่วนกางเกงของกบเป็นผ้าแบบนี้ก็จริงแต่ว่านี่มันเป็นแบบนี้ นี่ แต่เหมือนกันเนาะว่าเขาลอกออกมาของที่รักเนาะ
มันเทียบเหมือนกันไหม
จริงๆมันอาจจะเป็นแบคทีเรียเหมือนกัน everything เหมือนกัน ทุกอย่าง ก็มารีวิวทุกคนไปก็ได้ เสื้อผ้ามาคนละหนึ่งชุด คุณอำนาจได้หนึ่งชุดหนูได้หนึ่งชุดแล้วก็ชุดนอนของหนูแล้วก็กระเป๋า อันนี้ก็รีวิวไปแล้วนะคะคลิปอันนี้ก็แยกรีวิวออกไปก็ได้กระเป๋าใบนี้แล้วก็ได้คนละหนึ่งชุดวันนี้ก็หมดไป200เหรียญ200กว่าแหละช้อปปิ้งด้วยเสื้อผ้าด้วย200กว่า โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคนก็มารีวิวนะคะมาเลยกบได้ชุดอะไรมาบ้างคันนงคันหน้าเสื้อผ้ามันทำให้เราคันนงคันหน้าโอเคค่ะทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ โอเคอยู่นะ ตัวละ10เหรียญ <laughs> เดี๋ยวคุณทำนะ อันนี้ก็10เหรียญทุกคนอันนี้ก็10เหรียญ โอเคอยู่
พอขวาตอนนี้เราจะไป พูดได้ไหมไปดับ
ไม่มันลอยเหรอเออ
ไม่น่าใส่ที่ร้านนะคุณนาย
ไม่ตัวเองไม่เวลาคุณอำนาจเขาใส่เสื้อผ้าเขาจะเอาเสื้อผ้าตัวเขาไปข้างหน้า เดี๋ยวว่ามันทุกคนหนูว่ามันก็โอเคอยู่แต่คุณอำนาจเวลาใส่เสื้อคุณอำนาจชอบดึงมาข้างหน้า
ผม
เอามา
อะไร
เนี่ยไอ้ไม้ก็โอเคอยู่นี่ตรงไหนที่เธอบอกมันไม่โอเค
เดินมาเดิน มา
จะเป็นเนาะแฟชั่นแต่เดินแฟชั่น
โอเค พอแล้ว
โอเคบ๊ายบาย